หลับเลอลูกนูไม่ยอมนอนดีๆดบชายตนกวนผมกวนผมผม,มานอนมันบอดีๆแล้วลูกึนอนมันบอดีๆแล้วยวยวย ไม่จำไลยไม่จำเลยมานอน,นบนเบาะดีๆัวโลกมามามา,มานอนไหม <า S 2> นอน,นบนเบาะดีดๆครับเร็วยิ้ว <c oughs> จุดไหนจุดไหนทุกคนค่ะ